Ragnarok Mobile Eternal Love ก็ถูก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับให้มีความสมจริงมากขึ้นนะครับ เป็นระบบ3มิติเลยนะครับผม ถือว่า สามารถเอามาทำสตอรี่เป็น real life ได้นะครับผมเลยลองเอามาทำดูนะครับ เอามาเริ่มกันเลยนะครับ เช้าวันหนึ่งนะครับ ตัวละครของผมเอง เสี่ยแซมนั่นเองนะครับ นอนอยู่บนเตียงของเขา แน่นอนนะครับก่อนอื่น ผม อยู่ในบ้านนะฮะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวละครผม ตัวผมเองครับชื่อเสี่ยแซมนะครับก็ มีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่งนะครับ ตั้งอาศัยอยู่ในเมืองพอนเทล่า นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะพามาเดินเล่นในเมืองใหม่ของผมนะครับ อันนี้เป็นชั้น2ของผมนะครับบ้านชั้น2ของผมเนี่ยประกอบไปด้วย โต๊ะนั่งทำงานนะครับ แล้วก็มี โต๊ะอาหาร2โต๊ะนะครับ ถูกจัดเรียงไว้โต๊ะหนึ่งเนี่ยเป็นแบบสไตล์ ออกแนวเป็นญี่ปุ่นนะครับมีไม้ไผ่ด้วยนะ ก็ เมื่อผมจัดบ้านแล้วเนี่ย นี่ครับผมก็สามารถเข้าไปนั่งกินข้าวนะครับกับเพื่อนๆที่มาเยี่ยมบ้านได้นะครับ สำหรับ ถ้ามากับเพื่อนสาวๆเนี่ยครับคนไหนชอบความสดใสกุ้งกิ้งหน่อยเนี่ย อาจจะเลือกโต๊ะสีชมพูตัวนี้นะครับในการนั่ง รับประทานอาหารและก็พูดคุยกัน นี่ครับมีเตาผิงอุ่นๆนะครับ เพื่อให้ ร่างกายได้พักผ่อน เราลงมาที่ชั้นหนึ่งกันดีกว่าครับ ตรงนี้เป็นสมุดจดบันทึกนะครับเอาไว้จดบันทึกเรื่องราวประจำวันของเรา ส่วนตรงนี้เป็นตู้เก็บของนะครับผมตั้งไว้2ตู้ แล้วก็บ้านของเจ้าสัตว์เลี้ยง2หลัง นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมี2หลังนะครับ แน่นอนว่าตรงนี้ควรจะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับมันเป็นประตูลวงๆ จริงแล้วทางเข้าบ้านของผมนะอยู่ทางนี้นะครับผม นี่ครับถ้าออกตรงนี้ก็จะไปเป็นสวนนอกบ้านของผมนั่นเอง เรามาดูโซนข้างในก่อนนะครับ โซนข้างในเนี่ย สิ่งแรกนะครับตรงนี้ก็เป็นบ้านของน้องเหมียวนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านหลังก็มีโต๊ะแล้วก็มีน้องแปะก๊วยนะครับเป็น เจ้าตัวละครสัตว์เลี้ยงลูนาติกนะครับ น่ารักเชียววันนี้ผมจะพาน้องแปะก๊วยเนี่ยออกไป เดินเล่นซะหน่อยนะครับผม เดี๋ยวต้อง พาน้องเขาออกจากบ้านก่อน แล้วผมจะรู้ได้ไงเนี่ยคนไหนเป็นน้องแปะก๊วยของผม นี่ครับผมฟักน้องแปะก๊วยออกจากไข่นี่น้องแปะก๊วยก็จะมาเดินเล่นกับผมในวันนี้นะครับ พอเข้ามาในโซนในบ้านเนี่ยครับตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นใบสกอร์นะครับเอาไว้ เปิดสวยๆนะครับนี่ มันสวยไหมเนี่ยหน้าเหมือนผีเลย ตรงนี้เป็นประตูนะครับเปิดปิดได้นะครับผม นี่พอเปิดปุ๊บก็ให้เข้าไป กดใหม่ฮึบ นี่ เข้าไปครับตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารห้องข้างล่างนะครับอ้าวประตูติดนะครับเข้าไม่ได้นะครับคงต้องเข้าประตูนี้ ฮึบเข้ามา ตรงนี้จะมีเป็นโซนเคาน์เตอร์อาหารนะครับ เหมือนห้องครัว นะครับเป็นบาร์ให้แบบ รับ เพื่อนๆที่มากินเลี้ยงกันในวันนี้นะครับอะไรอย่างนี้ ฮึบ มุดไปไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นโซฟาเอาไว้นั่งเล่นกันนะครับ มาเราไปต่อกันที่ตรงโซนตู้เสื้อผ้าข้างในกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเสื้อผ้า แล้วก็มีเก้าอี้น้องหมีเนี่ยเอาไว้นั่งเล่นนะครับผม แล้วก็เก้าอี้เยติ ทำไมต้องไว้ตรงนี้เนี่ยดูไม่มีความเข้ากันเลย โอ้ตอนนี้เรามาอยู่ในพอนเทลล่าแล้วนะครับ พอนเทลล่าเนี่ยก็คือ เมืองหลักของเกม Ragnarok Mobile นั่นเองนะ เวลาเราเข้าเมืองมาเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเจอนะครับก็คือ เจ้ายามสองคนนะครับที่อยู่หน้าเมือง แน่นอนวันยามฝั่งซ้ายเขาบอกว่า ช่วงนี้ ซอมบี้ชอบมีคาฟ้าหายตัวไป เหมือนกับว่าทุกคืนวันพุธจะมีเรื่องแปลกๆแปลว่าวันพุธเนี่ยไม่ปกตินะครับผม เรามาลองถามยามฝั่งซ้ายสิ คุยเหมือนกันนะครับช่วงนี้ชอบมีคาฟ้าหายตัวไปเหมือนกับว่าทุกคืนวันพุธจะมีเรื่องแปลกๆน่าจะเป็นกิจกรรมคาฟ้านะครับ พอเดินเข้ามาเนี่ยในเมืองทางด้านซ้ายนะครับ จะมีสวน มีเจ้าชิบะน้อยนะครับกำลังเดินไถตูดไปกับหญ้า อ้อน่ารักจริงเข้าไปเล่นหน่อยสิ ไม่ได้นะครับ มันคงมีปัญหากับหางตัวเองอะ ดูสิ เนี่ยผมว่าเขาต้องคันตูดแน่ๆเลย อ๋อชอโอ้น่ารักมาก มาดูอีกทางนึงดีกว่าทางขวา ตรงนี้นึกว่าจะเป็นทางลัดไปไม่ได้ครับทางนี้เป็นทางตันนะครับ ลองสังเกตดูในแมปนะ ฟืบเมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอ พนักงานคาฟ้านะครับก็คือ พนักงานบริการประจำเมืองนั่นเอง นะครับที่จะให้คุณได้ save ได้ จุดเกิด นะได้ save จุดเกิดโอ้ช้าก่อน เพื่อนๆเห็นอะไรไหม วันนี้เราจะให้น้องแปะก๊วยได้ดู การต่อสู้หนังตะลุงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โหนั่นเป็นการต่อสู้นะครับระหว่าง อัศวินนะครับกับ น่าจะเป็น บาฟูเมตนะครับเป็นเหล่าร้ายนะครับเป็น monster ร้ายแน่นอนเลยผมว่า นะครับ เราลองดูกันดีกว่าว่าเรื่องมันเป็นอย่างไร การเราต้องนั่งดูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนข้างหลังจะไปมันจะบังคนข้างหลังได้ ไม่มีใครเลย นะครับก็เป็นการต่อสู้นะฮะของอัศวิน โอ้โห สู้กันขับเคี่ยวนะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็สู้กันไปเรื่อยๆนะ แค่นี้แหละ โอเคก็ตอนนี้เราก็เดินเข้ามานะ สิ่งที่เราจะเจอเนี่ยก็เป็นคุณลุงนะขายพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับ เขาชื่อลุงเจฟเพโตรนะครับ ก็จะขายแบบพวกอุปกรณ์วิธีการ นะครับสอนว่าโอ้เฟอร์นิเจอร์นี้สร้างอย่างไร สร้างอย่างไรนี่ครับเราก็เอา เหรียญโบลิ่งที่เรามีเนี่ยไปซื้อได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะ สร้างวันนี้มีสีชมพูไปผมอยากจะซื้อ เปลี่ยนบันไดดีกว่า นี่ผมจะเปลี่ยนบันไดดีกว่านะครับผมมาดูดีกว่าว่า บันไดเนี่ยมันใช้อะไรในการสร้างบ้าง นะครับตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะแล้วก็ ต้องใช้ไอเทมเป็นแผ่นไม้นะครับ แผ่นไม้เนี่ยเราต้องถาม ลุงซิลุงมีขายหรือเปล่านะไม่มีนะ เหมือนลุงเขาจะสอนแค่ว่าทำยังไงนะครับเราต้องไปหาว่าแผ่นไม้ขายที่ไหนนะครับ ตื้ออ๋อมีตู้เกมเหมือนมีตู้เกมด้วยนะครับผม ตู้ อะไรเอ่ย เหมือนเป็นเหรียญพิเศษนะครับอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มียานพาหนะมีโอของอะไรเต็มไปหมดเลย ไม่รู้เหรียญมาจากไหนเหมือนกันนะโอ้โห แต่ก็ไม่เป็นหรอกเอาไว้ ค่อยหาวิธีแล้วกัน โอเคเราไป เดินต่อไปนะครับไปเจอน้อง เฟอร์รัสนะ ครอบครัว คือ ท่าเทียบเรือที่อบอุ่นที่สุดนะครับ นั่นแหละครับ เรื่องจริงนะน้องเขาพูดถูกเลย อ๋อมีร้านขายเครื่องดื่มตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าพนักงานไม่อยู่นะครับ มีน้อง มิสอีน่านะครับ มาเป็นคนแลกเปลี่ยนหมวก แน่นอนละ พูดว่าไงนะ แอบบอกเจ้าว่าข้าคือผู้ที่ขายเครื่องประดับศีรษะของบริษัทคาฟ่า เครื่องประดับศีรษะรุ่นพิเศษสามารถหาซื้อ ได้ที่ข้านะ อ๋อ เจ้าเด็กเมื่อวันซืน จะมีจอมโจรที่ไหนสวยได้อย่างข้าไสหัวไปจากที่นี่ซะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่แหละครับ คุณชิฟนี่แหละคนนี้แหละเขาเป็นคนขายของ นี่เขาขาย แผ่นไม้ เมื่อกี้เขาใช้เท่าไหร่นะ15ชิ้นหรือเปล่า5ชิ้นเองโอเคเราจะ สร้างบันไดและ ผลิตช่อได้บันไดแล้วนะครับผม มา ทีนี้แหละที่บ้านเราก็จะมีบันไดแบบที่เราต้องการแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับเมื่อพอนทิล่าอัปเดตใหม่นะครับตรงนี้ก็มี เหมือนเป็น บ้านเห็ดด้วยนะ ใช่ไหมบ้านเห็ดหรือเปล่า คือซูมออกมาหน่อยสิ ไม่ใช่บ้านเห็ดฮะเป็นเหมือนเสากลางเมืองนะอาจจะเอาไว้หลบฝนก็ได้นะครับ พอดูมันมีชายคาออกมานิดนึงนะ แต่แล้วฝนไม่ได้ทำอะไรเราในเกมอยู่แล้วอ๋อ นี่ครับจุดนี้ก็มาเจอพ่อค้าขายผลไม้แน่นอนช่วงนี้การเก็บเกี่ยวพืชผลไม่ค่อยดีเลย
欢迎光临。
ถ้ายังมีแหล่งเพาะปลูกที่ดีร้านขายผลไม้ของข้าคง ต้องปิดตัวแน่เลย อ๋อถ้าไม่มีแหล่ง เพาะปลูกที่ดีแล้วท่านขายอะไรล่ะข้าพอจะอุดหนุนได้นะ
客人，您需要点什么？请随意挑选。
แต่ท่านไม่บอกเลยว่าท่านขายอะไรนะครับ เราก็เลยอุดหนุนของท่านไม่ได้เลย ต่อไปนะครับเราก็มาเจอเฟร็ดนะครับเป็นคนขายเครื่องเล่นมหัศจรรย์ก็คือ เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เอาไว้ใช้ส่งหัวใจให้ เพื่อนนะครับหรือว่าเสกเพื่อนให้กลายเป็น สัตว์เช่นตัวโปลิงหรือว่ามารินนะครับผม แล้วตรงนี้ก็มีการทำเครื่องประดับศีรษะนะครับผม ของคุณสมาย Assistant นะครับ
可爱就是正义哟。
ก็นี่โอ้ยนี่อุปกรณ์ นี่ครับทำโอ้นี่ผมเคยทำไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำ บวกฟรี1นะครับผลิตซะเลย ทาน เป็นกิฟโบลิ่งนะครับผม
头饰的图纸是必要的哦。
นะก็เดี๋ยวจะลองสวมใส่ให้เพื่อนๆดูนะ ฮึบ อ้าวมองไม่เห็นเลย แต่ว่า เป็นเพราะว่าผมใส่ชุดเจ้าตัวไก่อยู่แน่ๆเลย ต้องเปลี่ยนเป็น ชุดอื่นนะครับ ตอนนี้ผมเป็นอาชีพนินจาใช้พื้นฐานอาชีพนินจานี่ครับเป็นกิฟโบลิ่ง สวยๆนะครับฟุ้งฟิ้ง นี่คือร้านช้าแห่งความโชคดีนะครับผม ดูซิวันนี้มีอะไรโชคดีขายบ้าง ไม่ค่อยมีอะไรโชคดีเลยนะครับผมเป็นของที่สามารถหาได้ง่ายๆผมว่าโชคไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ต่อไปต่อกันที่ คุณคูรุนะครับคนนี้เขาเป็น ผู้จัดการร้านกาแฟโบลิ่งนะครับ ผมว่ากาแฟของเธอต้องอร่อยแน่ๆเลย เอ๊ะอาหารของครอบครัวเราโบลิ่ง ทำอาหารใช่ไหมแน่นอนโบลิ่ง ของข้าน่ารักใช่ไหมล่ะ อ๋อคือนางก็คืออวด โบลิ่งของนางนั่นเองนะไหนลองดูสิ เราสามารถคุยกับ ลูกๆของเธอได้ไหมไม่ได้นะครับผม ในร้านเนี่ยก็มีพนักงานใส่ชุดกิโมโนอยู่นะครับแต่ว่าเป็นลูกค้าก็ไม่รู้นะ ชื่อคุณชินโกะนะครับสวัสดีครับคุณชินโกะ โอ้ว้าวผู้จัดการร้านโกหกเจ้าโปลิงไม่มีมือทำอาหารอร่อยได้ยังไงผู้จัดการร้านทำเองทั้งหมดนั่นแหละ โอ้โห จริงนะครับ เนี่ยแหละ ความจริงแน่นอนเราไปคุยกับ คนต่อไปนะครับคุณโจลีนะครับโจลีนะ คุณโจลีบอกน่าโมโหจริงๆ ทำไมถึงให้โปลิงจำนวนมากอยู่ในพอนเทรานะครับ เขาน่าจะเป็นลูกค้าที่ไม่พอใจ แน่นอนล่ะ ตรงนี้เราไม่สามารถเข้าไปนั่งได้นะครับ เก้าอี้นี้เขาคงไม่เตรียมไว้สำหรับ เราโต๊ะนี้อาจจะถูกจองไว้แล้วนะครับ ที่โต๊ะนี้มีการสนทนาของ ขุนนางแห่ง จักรวรรดิทั้งสองนะครับ แน่นอนเรามาดูกันว่าเขาสนทนาอะไรกัน พี่สาวพวกเรารีบกลับเถอะ อะไรสักอย่าง ไม่เห็นด้วยนะต้องรีบอ่านให้ทัน พี่สาวพวกเรารีบกลับเถอะอย่าให้นายต้องรอนานเลย แต่ว่าพี่สาวเขาไม่ได้คุยอะไรนะ ดูสิ scare แปลว่ากลัวนะครับผม ถ้าหากนายน้อยรู้ว่าข้าใส่เสื้อผ้าของเขา จะต้องลงโทษข้าอย่างแน่นอน อ๋อแปลว่าเธอน่ะเอาเสื้อผ้าเขามาใส่ใช่ไหมฮะ ไม่ดีนะครับการขโมยใส่เสื้อผ้า เป็นของใช้ส่วนตัวนะครับ มาอย่าจ้องข้า อย่างนั้นสิ ข้าเองโอ้ไม่สิ นายน้อยจะตีเจ้านะ งงละสิผมก็งงเหมือนกันนะ การแปลของเขานั้นช่างน่าตกใจจริงๆที่นี่เป็นโต๊ะสนทนาของเรา โนวิดนะครับ ซูเปอร์โนวิดทั้งสองคน คุณโรเบิร์ตและคุณ เอนเวอร์ สวัสดี ผู้จัดการร้านน่ารักมากนะเฮ้ยเจ้าคือใครแอบฟัง ข้าอยู่สิอ๋อ คนนี้มาแอลเจ้าของร้านนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นเพื่อนของเขา ไม่นะไม่ใช่เพื่อนกันนะเขารีบดูโบลิ่ง ของข้าสิน่ารักมากใช่ไหม แปลว่าคนเนี้ยเขาต้องเป็นเพื่อนกัน แล้วส่วน โรเบิร์ตเนี่ยเขามาจีบเจ้าของร้านนะครับ แน่นอนล่ะ มันร้ายมันพาเพื่อนมาด้วย เพื่อที่จะเอามาบังหน้าแต่มาจีบเจ้าของร้านโอ้โห ต่อไปนะเราเดินขึ้นมาถึงกลางเมืองแล้วก็เจอพบกับ ดอก Lily of the Valley นะครับแน่นอนข้างหน้าดูคึกคักจังข้าอยากเข้าร่วม ไม่รู้เหมือนกันนะว่า คุณคนนี้เนี่ยเขามีไว้ทำอะไรนะครับ โอเคเราไปต่อกันดีกว่าไม่ได้ออกห้ามออกทางนี้นะต้องไปออกทางอื่น ตื่น อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ